สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต นิยามใหม่ของการประกันชีวิต เอสเทลล่าทัวร์แอนด์ทราเวล
เอาละครับพี่เทปตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะซื้อของไปฝากท่านผู้ชมแล
ครับผม หรือ้ว่าช่วงละลายซับนั่นเอง
ว ละลายซับของพวกเราเองนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ไปแบบฟรีๆเลย
<laughs> นะฮะ ครับผมก็เรียกได้ว่าเราจะเอาของฝากที่เหมาะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของสถานที่นั้นๆเนี่ยไปฝากคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
นี่ แน่นอนครับผม
เต๋าเล็งยังครับ
เล็งหรือยังล่ะฮะ
มีไหมฮะ
เราต้องเข้าไปเดินดูก่อนเราต้องเลือกสิ่งที่แบบ
ดีที่สุด
คิดว่าแบบเด็ดที่สุดดีที่สุดไปให้ท่านผู้ชมครับผม
อ่า ป่ะ ข้างในข้างใน นี่เลยโอ้ยเข้ามาก็น่าสนใจแล้ว
เราเคยเดินทางด้วยกันมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะไกลจะไกลแค่ไหนก็ไปด้วยกัน และเราไม่คิดที่จะหยุดค้นหาสิ่งใหม่ๆ อยากให้คุณได้ลองไป ยังมีดวงดาวที่สวยงามจับตา ยังมีท้องฟ้าและท้องทะเลที่ไม่เหมือนเก่า ยังมีผู้คนอีกมากมายให้ออกไป
นี่พี่ มุมแพงกว่า
โอ้
ห้าหมื่นแปด
ใบนี้ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate yeah Wow
พี่เทพดูนี่พี่เทพดูนี่โอ้โห
สังกระจาย
รีบระยับเลยนะ
แสนแปด
Wow The first ultimate Wow wow it's good today มีเพียงแสงแดดและท้องทะเล
ผมก็มี
นี่
นี่ อ่า น่ารักดีนะ
นะเอานี้นะสรุปนะ
คุณอันนี้
สวรรค์ไปสู่ดินแดนที่ใจเราฝันค้นพบประสบการณ์กับ The First Ultimate
นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ของที่เราจะแจกแล้วนะฮะตอนนี้เราก็นี่เลยจะบอกบอกกันว่ามันคืออะไรนะฮะ
ครับ ครับ
ดูภายนอกนะครับผมก็คือรูปของวัดนี้นี่เองนะครับสัญลักษณ์ของวัดนี้นี่เอง
ครับ
แต่มันพิเศษยังไงนะฮะ ดูนะครับจับตาดูดีๆนะฮะหนึ่งสองสาม
ฮะ โอ้โห
นี
มีรถบัสนำเที่ยวนะฮะ
่ ถูกต้องฮะ
แม่วิ่งได้ด้วย
ฮ่าเป็นไงฮะ
จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับแม่เหล็กป่ะ ข้างใน
เป็นแม่เหล็ก
เป็นแม่เหล็กอ๋อวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็มีเสียงเพลง
เป็นแม่เหล็กแล้วข้างบนก็เป็นแม่เหล็กใช่แล้วก็ แต่เราต้องไขลานด้วยนะครับไม่ใช่ท่านผู้ชมเอาเอาได้ไปแล้วเนี่ยไม่ได้ไขลานเนี่ยแล้วมาบอกว่ามันพังเนี่ยไม่ใช่นะครับต้องไขลานข้างล่างด้วยนะฮะ
ไขลานแล้วก็มีสวิตช์ ครับ อ๋อ
อ่า
ของผมก็เรื่องนี้ครับผมองค์พระใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็มีนี่ พระมาแสวงบุญนะครับก็เดินวนรอบองค์พระใหญ่น่ารักน่ารักนะครับเอาไปฝากคุณผู้ชมน่าจะเหมาะกับคุณผู้ชมทางบ้านนะเพราะว่าผมว่าเป็นอะไรที่อ่อนโยนแล้วก็ดูเกี่ยวกับพุทธศาสนาด้วยซึ่งวันนี้เรามาในสถานที่ที่เป็นพุทธสถานนั่นเองแม่
ครับผมถ้าใครอยากได้ไปดูเลยครับ
ลุ้นรับของฝากจากต่างประเทศง่ายๆ กับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เพียงคุณตอบคำถามว่า วัดที่เต๋าพาไปวันนี้มีชื่อว่าอะไร พิมพ์ ยู หนึ่ง วัดโฝกวงซัน พิมพ์ ยู สอง วัดหลงซาน ทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบมาที่ สี่แปดสาม แปดสามสองสาม ผู้โชคดีที่ตอบถูกเป็นอันดับที่ ห้า ห้าสิบห้า และ ห้าร้อยห้าสิบห้า จะได้รับกล่องดนตรีจากวัดโฝกวงซันจำนวน สาม รางวัล คุณสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม ถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกาศผลผู้โชคดีทางรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกในสัปดาห์หน้า ประกาศผลผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
เอาละครับผมท่านผู้ชมทราบกติกาแล้วใช่ไหมครับก็รีบส่งกันเข้ามาเยอะนะครับ
ครับ แต่ว่าคุณเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้คุณบอกผมเองว่าคุณมีอะไรที่พิเศษพิเศษ Ultimate มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยคืออะไรครับ
แน่นอนครับรายการ The First Ultimate ของเรานะครับผมมีรางวัลพิเศษนั่นก็คือ
คือ
รางวัลแพ็กเกจทัวร์มาเที่ยวที่ประเทศไต้หวันนี่เองครับ
เฮ้ยพูดไปเล่นตลกวะเนี่ย
จริงๆทุกอย่างฟรี
จริงเด้
ถูกต้อง
ที่พักอาหารตั๋วเครื่องบิน
ฟรี
ทำไงอะต้องทำยังไง
ไปดูเลยครับ
ครับผม
อยากได้แพ็กเกจเที่ยวฟรีๆ ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงคุณดูรายการ และร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก สัปดาห์นี้ให้คุณร่วมแสดงความคิดเห็นว่า คุณอยากไปเที่ยวที่วัดโฝกวงซันหรือไม่ เพราะอะไร พิมพ์ทีหนึ่งเว้นวรรคและแสดงความคิดเห็น ส่งมาที่ สี่แปดสาม แปดสามสองสาม ความคิดเห็นใดถูกใจทีมงานมากที่สุด จะได้รับแพ็กเกจท่องเที่ยวไต้หวันสุด Ultimate จำนวน สอง รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ที่นั่ง ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายน ถึง แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกาศผลวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในรายการ The First Ultimate และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook The First TV Thai แล้วไปเที่ยวแบบสุดโลกด้วยกันนะครับ
นี่แหละครับผมกติกาของเรานะฮะ
ครับ
ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ
ครับผม
ผู้สนับสนุนหลักของเราผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมที่พาเรามาประเทศไต้หวันนะครับ
ครับ ครับผมสำนักงานการท่องเที่ยวไต้หวันครับ
agoda dot com
ข้าวตราพันดี
Canon Printer
เครื่องสำอางเอสเต้ลอเดอร์ครับ
เสื้อผ้าพิธีกรนะครับสุดหล่อนะครับผมจาก Giordano ครับ
ครับผม โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะครับและที่ขาดไม่ได้ถ้าไม่มีเขาเรามาไม่ถึงไต้หวันนะครับนั่นก็คือสายการบิน วี แอร์ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับผมและที่สำคัญนะครับติดตามพวกเราได้นะครับทาง Facebook นะครับ YouTube Instagram นะครับที่ The First Thailand ครับผม
ใช่แล้วครับ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนครับ เทเป้แล้วก็เต๋าลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท้องฟ้าพื้นดินเปรียบดังสวรรค์มีเธอข้างกายเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ไปสู่ดินแดนที่ใจเราฝันค้นพบประสบการณ์กับ The First Ultimate Let's go to the party, The First Ultimate, The First Ultimate, oh baby. The First Ultimate, The First Ultimate, The First Ultimate.
Amarin Tiwi.